ข่าวดี
ต้องการอะไร อยากเล่นบทประธานนักเรียนมากหรอ
จะสนทำไมอ่ะ ในเมื่อมันก็เป็นสิ่งที่เธอก็ต้องการอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ที่เขาลือกันว่าโรงเรียนอื่นเพิ่มงบขึ้น ก็ฝีมือเธอใช่ปะ
ลีลานีก็ขอเงินโรงเรียนเราเพิ่มขึ้นบ้างดิ งบเยอะขึ้น งบการแข่งขัน งบการจัดงานก็เพิ่มขึ้นด้วย คนเป็นประธานจัดงานอย่างลีลานีอ่ะก็น่าจะดีใจไม่ใช่หรอ
หรอ แต่เราไม่เห็นรู้สึกเลยว่าโรทำเพื่อเรา
เธอ เราก็แค่อยากให้งบชมรมกีฬาของเราได้เงินเยอะขึ้นก็แค่นั้นแหละ ถ้าไม่โอเค เราไปบอกให้พวกเขายกเลิกก็ได้นะ อย่าลืมที่สัญญาด้วยนะ เรื่องของงบชมรมกีฬาอื่นๆ แล้วก็งบชมรมเทควันโดอ่ะ
แต่บอกไว้ก่อนนะ เราไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการของโรส
เราก็ไม่เห็นด้วยกับที่โรงเรียนให้งบมาแค่นี้
และเราก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับโรสด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ โรงเรียนอื่นยืนยันที่จะเข้าร่วมงานสุไทยภาคีเหมือนเดิม
เยี่ยมมากลีลานี Very good เลย
แต่ว่าผอ.ทราบเรื่องแล้วใช่ไหมคะ
มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวครูโทรไปเช็คก่อนแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ คืออันนี้เพื่อนโรงเรียนอื่นหนูเป็นคนสืบให้ค่ะ คือถึงผอ.โทรไปถามเขาตรงๆ เขาก็คงไม่พูดความจริงหรอกค่ะ อย่าลืมนะคะ การที่อยู่ดีๆโรงเรียนอื่นเข้าร่วมงานง่ายๆ ทั้งที่ตอนแรกปฏิเสธแทบเป็นแทบตาย หนูว่ามันก็ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าโรงเรียนอื่นมีแผนที่จะปั่นหัวโรงเรียนเรา ถ้าผอ.ไม่เพิ่มงบประมาณ หนูว่ามันก็เสี่ยงที่โรงเรียนเราจะแพ้นะคะ ผอ.โอเคเหรอคะ
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่ม ดูได้ที่ Viu เท่านั้น